มาติดตามภารกิจครับผมของส.เจริญพัฒนา ว่าตอนนี้ พร้อมลงเกี่ยวหรือยังครับลงวันไหน ตอนนี้ก็ 99.9% แล้วบ้างนี่ <laughs> ใบแท็กเต็มแล้วบ่ครับ
ใบเทคเต็ม เครื่องเก่าด้วยใหม่ด้วย
สวัสดีครับ
อย่างเพลงเลยโห
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม และก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ มาตามคำเรียกร้องของพี่น้อง FC ครับผมว่ารถน้องถึงไหนแล้ว ได้ลงเกียวยัง ผมก็มาทุกวันแล้วครับนี่ <laughs> ติดตามตลอดครับช่วงนี้
เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้
อ่ะ ลงพรุ่งนี้บ่
ดูพรุ่งนี้
อุ้ย
หัวหน้าเขาบอกพรุ่งนี้
ยะ ให้ตายสิ พรุ่งนี้โอ้ย ผมต้องอยู่ให้ได้นะพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ต้องมาให้ได้นะนี่ พรุ่งนี้ผมไปไหน โอ้รถเกี่ยวผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับพี่น้องเขาเกี่ยวจนจะหมดแล้วนี่ ผมยังไม่ได้ซ่อมเลย ให้ตายสิ อ้าวน้องสายันบอกว่า ลงเกี่ยวพรุ่งนี้ครับพี่น้องเนี่ยเดินไปตรงนี้เอง ไกลไหมครับ
ไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกลบ่ อ๋อแจ๋วแจ๋ว
ถอดอะไร
เรืออะไรบ้างครับนี่ ท่อ PVC
เรือครับ ไอตัวดึงสายพานนะพี่กับครอบมะน้ำ
อ๋อตัวดึงสายพานนี่นะ
ครับ
อ๋อ
มันหัก
มันหักบ่
ครับมันหักดึงไปอยู่
ครับ อ๋อ
แต่มันขึ้นลงตึงดีมากเลย
บ่
ครับตึงดีแต่ว่ามันแค่ไม่อยู่เฉยเราตัวยึด
ครับ ครับ
บางไป
ยึดกลับตรงไหนนี่นี่บ่
ครับ ตัวบนเลย
อ๋อนี่ครับตัวยึด
ใส่น็อตเบอร์ 17มันเลยขาดไปเชื่อม
ครับโอ้ น็อตมันเล็กด้วยบ่
ครับ
เนี่ย
หรือใส่น็อตเบอร์ 19
ครับ ตัว สายพานลูกเตะสายพานเนาะ สายพาน ลำเลียงชุดหน้านี่ครับ เพราะว่า
พอซื้อสายพานมาสั้นไว้
บ่
ครับพอซื้อสายพานมาสั้นก็เลยต้องทำแบบนี้
อ๋อ สายพานสั้น สั้นหน่อย
ก็เลยต้องทำแบบนี้
<laughs> แล้วใส่สปริงดีไหมครับ
ใส่สปริงมันต้องย้ายพี่ต้องย้ายขาอันนี้ขึ้นไปวน
ขานี่นะ
ครับ
อ๋อ มันยาวเนาะ
ครับ
มันสูง
ถ้าสายพานมันต้องยาวกว่านี้
อ๋อ
อันนี้แกซื้อมาสั้นก็เลยต้องทำตามสายพาน
ครับ
ต้องแรงหน่อย
นี่นะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับใบแท็กก็เต็มแล้ว เก่าบ้างใหม่บ้างอ่ะไม่เป็นไรครับ
เรือซื้ออีกเรือนู่นกองอยู่นู่นข้างใน
อ๋อยังเหลืออีกบ่
นู่นอีกกองอยู่
โอ้นี่ไง
ใบบางใช่ไหม
ซื้อมือสองมาบ่
ขับมือสองมาอย่างเพลงเลย
เท่าไหร่ครับนี่
400 บาท
400โอ้
ไม่ได้เรื่องเลยไป ไกลแล้วพ่อจะไม่เอาก็ยังไงไม่รู้
ที่ไหนครับ
ลำไรมาดพี่
โอ้โห
ก็เลยลำไรมาดอีก
เลยลำปลายมาดไปอีกนะ
ครับ
ไม่ตายสิ
ออกรถก็ไม่ได้โอ้ยอมเลย งกก็งกโคตรเจะของร้าน
<laughs> โอ้ย ใบละ400ซื้อมามือสองมันก็บางแล้วดินี่
บ้ามากเลยพี่
ใช่หัวน็อตมันโผล่แล้วนี่
ครับ น้อยใบใหม่ซื้อมา570 บาท
เออทำไมไม่ซื้อใหม่เลย
ก็ไปถึงนู่นแล้วก็ โอ้ยจะไม่เอายังไงไปกลับตั้ง100 กว่ากิโล
โอ้ โอ้เสียดายน่าจะซื้อใหม่ไปเลยเนาะ
ครับ ซื้อมาใบใหม่มา8
เพิ่ม
แผ่น
ซื้อมา8 แผ่น
อ๋อใบใหม่ แต่นี่ซื้อมา10 แผ่น
โอ้ถ้าได้ใบใหม่ทั้งหมดนี่
ครับ
แจ๋ว มันก็ไม่เยอะด้วยนี่เนี่ยแค่ตรงนี้
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กว่าแผ่นนะ ถ้าใส่ให้เหมือนกันเนาะ
ครับผม
แจ๋วเลยไม่เป็นไร
ฝั่งโน้นก็เกือบเต็มแล้ว ฝั่งโน้นได้ครึ่งหนึ่งฝั่งนี้
บอก
ครึ่งหนึ่ง
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับไบแท็ก <laughs> ให้แต่รถเกี่ยวดีก็ ไบแท็กก็ ไม่มีปัญหาครับ อู้ได้หม้อน้ำใหม่วะนี่ แจ๋ว หม้อน้ำใหม่ครับพี่น้อง ลูกเท่าไหร่ครับนี่
รวมทั้งย้ายท่อมัน20,000โอ้12,000พอดี
12,000พอดี
ครับ ย้ายท่อด้วย
อ๋อ
แล้วระบบไฟก็เดินแล้วนะพี่
ระบบไฟนะ
ครับเหลือแต่ไฟตามันในระบบรอบรถเดินหมดแล้ว
โอ้เหลือแต่ไฟตานี่นะ
ครับ
แจ๋ว
รถมันเดินหมดแล้ว
โอ้ ไฟอะไรน่ารักแท้นี่ เตรล่ะ
เตรก็ ต่อแล้วพี่
ดังยังครับนี่
ดังแล้วแต่ว่าลมมันปั๊มช้าไปหน่อย
อ๋อ
ครับ ลมมันปั๊มช้ามัน
แจ๋วเลย ไปเดี๋ยวพาไปชมด้านบนหน่อยครับพี่น้อง
ด้านบนหนูตายแน่นอนเลย
<laughs> อึ๊บ โอ้โห
ตายในท่อบนนู่นแน่นอนเลยผมว่า
อะไรครับ หนูนะ
<laughs> นู่นมันขึ้นไปตายได้ไง
บอก
กระดิ่งตึงเลย
นี่ครับภายในอุ้มนะ เจ๋วเลย เดินไฟเรียบร้อยครับ ชุดสายพานก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
เหลือแต่วัดรอบเลย
เรือวัดรอบอ่ะ
ครับวัดรอบกำลังสั่งอยู่ ต่อกับเครื่องไม่รู้ต่อตรงไหน มันต่อไม่ขึ้นเลย
บอก
ครับ
สงสัยจะถึงช่างใดหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
ยิงลมก็ยิงได้
ยิงได้เลย
ครับ ปั๊มลมก็
อันนี้ใครคอบ่ครับนี่
ครับคลายคอต้องผูกไว้
อ๋อ
เวลาใช้ต้องผูกไว้เวลาเราจะคลายก็ต้องแกะนั่นออก
อ๋อ
หัวเกียร์ก็ซื้อมาให้พอ
หัวเกียร์ไม่พอ ใช้นี่แหละไปก่อนอันนี้อะไรครับนี่ถ่ายข้าวบ่
ครับคลายข้าว
ถ่ายข้าวครับ
แล้วเก็บสี ข้าว
สายพานนี้มันไม่โดนกันบ่
ตัดแล้วพี่นั่น สายพานก็เก็บเอามาใส่
นิดเดียวเนาะ
ครับ
แต่มันก็เปลี่ยนไม่ยากหรอก เพราะว่ามันโล่งอยู่เนาะ
แน่นอยู่ ถ้าเกิดเบอร์มันสัก42ก็พอดีเลย
ทำไมมันสั้นไปบ่
ครับ
เนาะถ้ายาวหน่อยมันก็พ้นกันเลยเนาะ
ครับของเก่ามันสายพานเก่ามาขนาดนี้
ครับ
ว่าประหยัดต้นทุนอยู่วันนี้โดนเราจะขูดแน่นอนเลย
ครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนพวกที่อยู่ข้างในก่อนเนาะที่เปลี่ยนยากๆสายพานตู้ คันนี้ใช้6เส้นนะครับพี่น้องนี่
5 เส้น
5เส้นบ่ อ๋ออีกเส้นหนึ่งนี่พัดลม
ครับพัดลม
อ๋ออีกเส้นหนึ่งเป็นพัดลมครับใช้5เส้น ในฝามันนี่
ฟ้า อยู่ข้างล่างนะพี่
อ๋อ ว่าเหลือทำอะไรนะครับ
ทำฝาครอบหม้อน้ำ
ปากท่อ
นี่ฝาครอบนี่พี่
อ๋อฝาครอบ
ครับ
อ๋อฝาครอบข้างนอก แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว อ่ะไปนั่งดูหน่อยครับ พอเข้ากันไหมครับ <laughs> อึ๊บ ก็พอดีนี่ โอ้ วิสัยทัศน์ก็โอเคครับ อันนี้ปากเท่าไหร่นะครับนี่3 เมตร
3 เมตร 26
26
3 เมตร 26ไอ้ลูกพี่ไปจับฝั่งนู้นดิ
ถือ
ถ้าเราตะไคร้มัน วัดยังไงดี
ก็ถือว่า ใหญ่อยู่เนาะ
ไปจับเราสิ3 เมตร 26เลย
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าเกิดปลายนั้นมัน3 เมตร 30ถ้าเราใบมีดมัน3
ครับ
เมตร 26
เราใบมีด3 เมตร 26
ครับ
ก็ประมาณ3 เมตร 30แล้วเนาะ
ครับถ้าเกิดปลายมัน3 เมตร 30 แต่ว่าทั้งรอบข้างได้3.70 เมตรกว่าเนาะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับนี่ชุดอะไรเนี่ย
อะไร
เนี่ย
ไอตัวท่อยาว
อ๋อขึ้นลงบ่
มัน ตัวปั่นนะพี่ให้มันหมุน
อ๋อ ตัวปั่น
ครับไอตัวขึ้นลงไอฝั่งนี้พี่สองตัว
อ๋อใช้เป็นชุดปั่น
ครับพอบิด
ไฮดรอลิก แม่นบ่
ครับผม ไหนเนาะเบอร์เจ็ดไว้ไหนครับ
อันนี้ก็ยกท่อ ซ้ายขวาเนาะ
ครับ โอ้ปักมันถึงเร็วมากเลย
โอ้แจ๋วเลย ถ่ายเทซะด้วยอ่ะ เรือวัดรอบบ่ครับนี่
วัดรอบพี่แต่ว่ากดมันก็ติดนะพี่
บอก
พี่ลองกดดู
กดอะไร
หน้าสวิตช์
สีแดงนี่นะ
ครับ ไม่พี่ไอ้ทางนี้สิไอ้สวิตช์เปิดเนี่ย ไอ้สีเขียวๆเนี่ย
สีเขียว
ครับมันมีกดตัว
ไหนสีเขียว
นี่สวิตช์นี่
อ๋อ
ครับนี่
อุ้ยแจ๋วเลย
ครับถ้าตอนคืนจะสว่าง แต่ปิดก็อย่างนี้ถ้าเรากดก็อย่างนี้
อ๋อ อันนี้คือวัดรอบใช่ไหม
ครับวัดรอบ
ขึ้นปกติ
<laughs> มันไม่ขึ้นหรอพี่
อ๋อยังไม่ขึ้นบ่
ครับท่านได้ต่อเลย
อ๋อ
ไม่ต่อแล้วแต่ว่ามันไม่ติด มันไม่ขึ้นให้มันจะต้อง
ครับความร้อนก็ต่อแล้ว
ครับต่อแล้ว
ขึ้นแล้ว
ครับเปิดสวิตช์กุญแจขึ้น
อย่า นำแต่ ก็เหลือท่อ PVC ข้างหน้า
ไม่รู้ได้ใส่ไหม
ใส่ไหมครับนี่
ไม่รู้พี่ ได้ใส่แต่มั้งหมดงบแล้ว
<laughs>
นี่งบจะไปซื้อไอ้ตัวเลสนี่มาใส่ไม่ทันมีเลย
ใส่ตรงไหนอีกครับ
ใส่เลสตะแกรงนะพี่ ต้องให้ FC บริจาคแล้ว
เนี่ย ไหนเหล็กตะแกรงตรงไหน
นั่นข้างนอกพี่
อ๋อ ไอ้หม้อน้ำนะ
ไอเหล็กเส้นนะฮะครับประมาณ200-300 บาท
อ๋อ
มาเส้นหนึ่งก็พอแล้ว
ก็ รถเกี่ยวคันหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ
ครับ
หมดกี่แสนนี่
โอ้หมด300,000จะ400,000แล้ว
400,000จะ400,000แล้ว
ครับไบเทคด้วยหม้อน้ำ พวกเปลี่ยนใหม่ก็หมด
นี่ไม่รวมช่างเนาะทำเองนะนี่
ครับ
ครับ
เปลี่ยนใหม่ก็หมดนะ
<laughs> นี่ราคาที่ทำเองนะครับนี่ ไม่คิดค่าแรงตัวเองนะ หมดไปประมาณ400,000เกือบ400,000นั่นแหละ
ครับ
ก็ยังไม่ 100% เนาะ
ครับผม
ก็ยังเหลือบ้างนะ เนี่ย น้องสายันบอกว่านี่ยังไม่เต็มเลยครับพี่น้อง
ได้ FC บริจาค
<laughs>
คนละ20 บาทก็ได้อยู่
อ่ะน้องสายันบอกว่าคนละ20 บาท <laughs> โอ้ เหลือเต็นเลทเส้นเดียวเองนี่เนาะ เส้นหนึ่งเท่าไหร่นี่100 กว่าบาท
300 กว่าบาท
300 กว่า
ครับ ซื้อมาเส้นหนึ่งก็เหลือพอดี เหลือ
เหล็กตันหรือว่าเหล็ก
เหล็กตันเลย
ล้อเหล็กตัน
ครับ
อ๋อ ถ้าเหล็กกลมไม่แพงหรอกเนาะ
ครับ
ประมาณ100อันนี้เหล็กตันครับเส้นหนึ่งก็300กว่าบาท เอาอย่างนี้แล้วก่อนไปเกี่ยวข้าว <laughs> เกี่ยวข้าวให้ขายก่อน
ครับแล้วก็ เดี๋ยวผมติดเครื่องยกมา
ติดเครื่องบ่ อ่ะเอาเลยครับ ว้าว โอ้ แจ๋วแจ๋ว
แต่พานมันสั้นเกิน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับพี่น้องพรุ่งนี้ได้ชมแน่นอน ลงเกี่ยวครั้งแรกของน้องสายัญครับซอยเจริญพัฒนา
นาแต่5-6 ไร่แล้วก็ พรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์อีกวันศุกร์ก็10
วันศุกร์
กว่าไร่
ที่ไหนครับ
ตรงนั้นแหละใกล้ๆกันครับของน้า
แถวนั้นเหรออ๋อ วันนี้วันอะไรนี่
วันพุธหรือเปล่า
พุธบ่
พุธหรือวันอังคาร
อังคาร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอ้หยับ
ทำจนไม่ได้ดูวันไหนวันไหนเลย
<laughs> อันนี้โซ่เพิ่งเปลี่ยนบ่
โซ่ครับเพิ่งเปลี่ยน
ปีที่แล้วบ่
ปีที่แล้ว โซ่ราคาถูก
อ๋อ
30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าคู่หนึ่ง
ครับมันเริ่มจะหลวมแล้วมั้งดู
บ่
บางข้อพี่บางข้อมันล็อกเล็กล็อกเล็กได้หน่อย
ของอะไรครับนี่
ยี่ห้ออะไรไม่มียี่ห้อหรอมั้ง
อ๋อโนเนม <laughs>
โอ้มีอยู่แต่มัน มียี่ห้ออะไร แต่ซินกรุ๊ปเปลี่ยนเมื่อวานนะ
สิงกรุ๊ปอะ
ครับเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนยากไหม
ก็ยากพอสมควร
บ่
มันหนักนะสตือ
อ๋อ
เย่ก็ไม่เข้าในของมัน <laughs> เย่จะ <laughs> ผิดเกิน
สิงกรุ๊ปครับ ผมยังไม่ได้ไปซ่อมเลยรถเนี่ยว่าจะไปวันนี้เลยมาหาน้องก่อน
เกี่ยวไปซ่อมไป
<laughs> ไม่ไหวครับจอดชั่วโมงหนึ่งหันไปข้างหลังเขาเกี่ยวหมดแน่นอนเลย
โอ้ ภาคกลางขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะ
ภาคกลางมาเยอะมากครับปีนี้คิดว่าจะไม่มานะ
ทีนี้ เอากำดักใส่ตรงไหนก็โดนหมดเลย
<laughs> ปีนี้คิดว่าไม่มาครับ ผมไปนั่งดูเมื่อกลางคืนวันนั้นโอ้โหเยอะมากเลย ก็รถเจ้าถิ่นก็ต้อง ยังไงดีอะ
รถเจ้าถิ่นก็ต้อง ซ่อมให้เสร็จก่อน
<laughs> ต้องเอาให้ชัวร์นะ ถ้าไปจอดกลางทุ่งนี่ วันเดียวเรียบร้อยครับ
ครับ
เลี่ยงครับ
รถใหม่ก็เยอะด้วย
ครับรถมีรถใหม่ๆมา รถเจ้าถิ่นก็ต้อง ไม่รู้ทำไงเนาะ ก็ห้ามไม่ได้ครับ
ได้อยุทำหมดขนาดนี้เลย
<laughs> โอ้แจ๋วแจ๋ว ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องพรุ่งนี้มาชมกันนะครับ เกี่ยวครั้งแรกของน้องสายัญนะ นี่ใช้สายพาน ปั๊มตัวเดินเนาะ5 เส้น 5 เส้น แล้วก็ เป็นเพลาลอย ไปขึ้นไปตู้นี่ก็เป็น5 เส้นเหมือนกันนะครับ
ห้าเส้นหมดเลย
5 เส้นหมดเลย นี่นะการวางระบบของน้องก็ ประมาณนี้ครับ ถือว่าโล่งอยู่นะ พี่ว่าโล่งนะนี่
โล่งไหม
ครับโล่งนะ
โล่งเลย
เปลี่ยนก็ไม่ยากนะนี่
ถอดง่ายอยู่
ครับถอดง่ายอยู่
แต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยเสียอะไรก็ได้แล้ว ปีที่แล้วลูกปืนแตกแค่3 ตัวเอง
บอก
ครับ แต่มันไหนหนักสุดก็เครื่องนั่นแหละ
อ๋อเปลี่ยนเครื่องป่ะ
<laughs> หนักสุดก็เครื่องเลยครับ
ปีที่แล้วเปลี่ยนเครื่อง
แต่ลูกปืนมันก็หมดแค่3 ตัว
กี่หมื่นกี่แสนครับนี่
เกือบ150,000เนาะ
150,000
เครื่องเก่าไปเลย
เทิร์นเครื่องเก่านะ
ไม่รู้เป็นไรมันชอบเสียทุกปีเลยเครื่อง
อันนี้ปั๊มเท่าไหร่นะครับ
ปั๊ม22พี่
ไดกิน22
ครับ
ไดกิน22เป็นปั๊มเดี่ยวครับพี่น้อง แล้วก็ ตัวเดินก็ โค90บ่
มอเตอร์ครบ90
มอเตอร์นะ
200ครับ200 บาทเยอะ
200 บาท <laughs> ถอดมาให้250เลย <laughs> ตอนนี้น้องสายัญก็ใส่สายพานลำเลียงคอนะครับลำเลียงสายพานชุดหน้านี่นะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ ติดตามน้องสายัญนะ
ดูไฟหน่อยไหมพี่
ฮะ
ดูไฟหน่อยไหม
ไฟ
ไฟ
แต่ติดแล้วบ่
ติด
ไหนเปิดดูหน่อย
เปิดได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เปิดดูหน่อยนี่
เดี๋ยว FC เหงาบอกว่า
เอ้ยดูไฟหน่อย อู้ แจ๋ว
ไม่รถกลางวันเนาะไม่เอาไฟตอนกลางคืนนะ
กี่ดวงเนี่ยข้างหลังด้วยบ่ อู้สว่างดีเด้นี่ตัวเล็กนี่
ครับ
ก็เหลือไฟหน้ายังไม่ได้ต่อเนาะ
ครับยังไม่ต่อพี่
มีไฟสีสันด้วยบ่นี่
มีแต่ข้างหลังพี่
อ๋อข้างหลัง
ครับ
โอ้นี่คุณพ่อมาแล้วครับคุณพ่อไปตัดหญ้ามา โอ้แจ๋วเลย โอ้ได้ไฟสวยมากเลยนี่ โอ้พ่อสวัสดีครับ มาจากตัดหญ้าบ่นี่ โอ้ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยพ่อ <laughs> โอ้ไฟสวยครับ นี่ใบตรงใบตุบทำหมดแล้วบ่
ครับหมดแล้วพี่
หมดแล้ว อ่ะมารอชมครับพี่น้อง ช่วงนี้ได้จวดแน่นอนเลย
ไม่จวดก็ไม่ได้แล้วคืนก็มาจวดไป2-3 เจ้าแล้ว
<laughs> โอ้กค15หมดแล้วเด็
ครับ
ขี่รถผ่านมาดิโอ้ย ไม่ได้มา2 วัน 3 วันเกลี้ยงเลย
ครับ บอยเราวันเดียวยังไม่รอ
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมติดตามชมคลิปต่อไปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสายัญด้วยเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมชมคลิปต่อไปครับ
พรุ่งนี้มาไลฟ์สดเลยเนาะ
นั่นละนั่นละ